มนุษย์ในโลกนี้ มีน้อยคนนัก ที่จะรู้ว่า วัตถุประสงค์หลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์คืออะไร จริงๆแล้วเราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ เพื่อขัดเกลาจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส จนหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ยังไม่หลุดพ้น อย่างน้อยก็ต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้มีพระรัตนตรัย ภายในเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกให้ได้ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อกิจอย่างอื่นเลย ภารกิจหน้าที่การงาน ที่เราทำในแต่ละวัน เป็นเพียงเพื่อให้เราได้ปัจจัยสี่ มาหล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงสังขาร ดังนั้น เมื่อเรารู้เป้าหมายของชีวิตแล้ว ก็ไม่ควรประมาท ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ จะได้มีที่พึ่งที่ระลึก ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่พระเจ้าสุทัสโสมได้ตรัสเอาไว้ว่า สหายโปริสาท ถ้ารู้จักข้าพเจ้าตั้งแต่ยังเยาว์ ข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จเลย แม้แต่การล้อเลียนก็ไม่เคย บัดที่ข้าพเจ้า ดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้ว รู้จักแยกแยะผิดถูก จากพูดเท็จได้หรือ ท่านจงเชื่อข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะกลับมาให้ทันพลีกรรมของท่าน ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน การที่หลวงพ่อยกถ้อยคำสนทนานี้ขึ้นมา เพื่อชี้ให้ลูกๆเห็นว่า พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ท่านทรงเป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบของคนดีที่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ทรงมีวาจาตรงกับใจ คือยัตถาวาทีตถาการี ติดเป็นอุปนิสัยที่ดีมาข้ามภพข้ามชาติ นี่คือสาเหตุหนึ่งว่า ทำไมเวลาพระองค์ทรงอธิษฐานจิต ปรารถนาสิ่งใด จึงสำเร็จทุกครั้งไป ส่วนคนที่โกหกหรือพูดเท็จเป็นประจำ ใจจะไม่มีพลัง เมื่อไม่มีพลังก็ไม่มีฤทธิ์ จะนึกคิดปรารถนาสิ่งใดจึงไม่สำเร็จสมหวัง เพราะต้นแหล่งแห่งความสำเร็จคือใจ เสื่อมคุณภาพเสียแล้ว จึงไม่มีอานุภาพเพียงพอที่จะไปฉุดรั้ง หรือนำสิ่งดีๆมามอบให้ตามคำอธิษฐาน ถ้าอยากเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดช ก็ต้องรู้จักประกอบเหตุดี ให้ได้เสียก่อน การกระทำทุกอย่างมีผลเกี่ยวเนื่องกันไปทั้งนั้น และเกี่ยวเนื่องกันข้ามภพข้ามชาติอีกด้วย ดังนั้น เราจะต้องฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง ให้เป็นผู้มีสัจจะ เหมือนดังเรื่องของพระเจ้าสุตโสม ผู้รักษาความสัตย์ยิ่งชีวิต ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกันต่อนะจ๊ะ คราวที่แล้วหลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ พระเจ้าสุตโสม อยากขอกลับไปฟังธรรมจากพราหมณ์เสียก่อน เพราะได้สัญญาไว้ ถ้าหากไม่ได้กลับไป ก็จะทำให้พราหมณ์รอเก้อ ตัวท่านเองจะถูกตราหน้าว่าไม่รักษาสัจจะ แต่โจรโปริสาทไม่ยอมเชื่อ เพราะคิดว่า ถ้าพระองค์กลับไปแล้ว ก็จะไม่ย้อนกลับมาอีกเด็ดขาด เหมือนรู้ว่าไฟเป็นของร้อน ย่อมจะไม่เดินเข้ากองไฟเด็ดขาด โดยเฉพาะการเดินเข้าหาความตาย ทั้งที่รู้ ยิ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จึงขอให้กล่าวคำสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่า จะกลับมาอีก พระเจ้าสุตโสมตรัสบอกให้โปริสาท วางพระลงลงจากบ่า แล้วตรัสว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่า หากข้าพเจ้าพูดเท็จ ไม่ทำตามที่บอกเอาไว้ ขอย้ายข้าพเจ้าได้บังเกิดในตระกูลกษัตริย์ ซึ่งมีการรักษาเป็นอย่างดี ดูก่อนสหาย หรือว่าท่านปรารถนาคำสาบานอย่างอื่นอีก ข้าพเจ้าจะทำการสาบานให้ท่านอีกก็ได้ เมื่อเราพ้นจากท่านแล้วจะไปหาพราหมณ์ ทำตนไม่ให้มีหนี้ และจะรีบกลับมาหาท่านทันที จอมโจรโปริสาท ได้ฟังคำสบถสบาน ซึ่งเป็นสิ่งที่กษัตริย์ทั่วไปก็ไม่ทำกัน เพราะกษัตริย์ส่วนใหญ่ล้วนมีเล่ห์เหลี่ยม คิดเอาตัวรอดอย่างเดียว แต่เจ้าสุตโสมนี้เห็นแก่ความสัตย์ยิ่งชีวิต จึงเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาบ้าง เพราะตนเองก็เคยเป็นกษัตริย์ อีกทั้งตลอดชีวิต ก็ไม่เคยเห็นข้อบกพร่องของพระเจ้าสุตโสมเลย แม้แต่กษัตริย์ทั่วทั้งชมพูทวีป จะให้ความเคารพนับถือเสมือนครู การทำสาบานของผู้เป็นครูต่อลูกศิษย์ เป็นเรื่องน่าละอาย อีกทั้งการที่พระเจ้าสุตโสม เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม แต่มาทำสาบานกับผู้มีฝ่ามือเปื้อนเลือด ศีรษะของเราอาจจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงก็ได้ เมื่อคิดทบไปทนมา จึงตัดสินใจเด็ดขาดว่า พระเจ้าสุตโสม จะกลับมาหรือไม่กลับก็ตาม แม้ตัวเราเองก็เป็นขัตติยราช ขอเลือดในลำแขนของเรานี่แหละ ทำพลีกรรมแก่เทวดาแทนกันแล้วกัน อีกทั้งเจ้าสุตโสม ผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ก็ไม่ควรมาลำบากในเรื่องนี้ จึงบอกว่า ขอพระองค์จงรักษาความสัตย์ กลับไปตามที่ได้นัดหมายต่อพราหมณ์เถิด พระเจ้าสุตโสมตรัสยืนยันว่า สหายโปริสาท ท่านอย่าวิตกไปเลย แล้วข้าพเจ้าได้สดับสตารหาคาถาสี่คาถาแล้ว ได้มอบเครื่องบูชาธรรมแก่พราหมณ์ธรรมกถึก ก็จะรีบกลับมาแต่เช้าตรู่ทันที ข้าพเจ้านอกจากจะไม่เสียการนัดหมายกับพราหมณ์แล้ว แม้แต่การนัดหมายที่ได้ให้ไว้กับท่านข้าพเจ้าก็ไม่ลืม จะมาตามคำสัญญาอย่างแน่นอน เมื่อโจรบริษัทได้ฟังแล้ว ทำให้เกิดความหวังขึ้นมาว่า จะได้ทำพลีกรรมด้วยพระราชาครบ101พระองค์อย่างแน่นอน นี่ก็แสดงว่า โจรโปริสาท ไม่ได้เมตตาต่อพระโพธิสัตว์ อย่างสุดหัวใจนะจ๊ะ โปริสาททูลให้พระเจ้าสุตโสม ยึดมั่นในคำสาบานว่า มหาราช พระองค์ทรงทำการสาบานที่พวกกษัตริย์ไม่ควรทำแล้ว ก็ขอจงทรงระลึกถึงพระดำรัส ที่ได้ทรงปฏิญาณนี้ไว้ให้ดีเถิด อย่าได้กลับคำเสียละ พระเจ้าสุตโสมตรัสยืนยันหนักแน่นว่า สหายโปริสาท ท่านรู้จักข้าพเจ้าตั้งแต่ยังเยาว์ ว่าไม่เคยพูดคำเท็จเลย แม้แต่การล้อเลียนก็ไม่เคยกล่าว บัดนี้ข้าพเจ้าดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้ว และรู้จักแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี จะพูดคำเท็จได้หรือ ท่านจงเชื่อข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะกลับมาให้ท่านพลีกรรมของท่านในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน โจรบริษัทได้ฟังคำยืนยันแล้วก็โล่งใจขึ้นมา ตอนนี้ได้เชื่อคำพูดแล้วจะขอพิสูจน์ที่การกระทำ ว่าคนที่ยอมตายไม่ยอมทิ้งความสัตย์มีจริงไหม แล้วก็ได้ส่งพระเจ้าสุตโสมไป พร้อมกับกำชับอีกว่า ข้าแต่มหาราช ขอเชิญพระองค์เสด็จเถิด เมื่อพระองค์ไม่เสด็จมา จักไม่เป็นพลีกรรม พระเทวดาเว้นพระองค์จักไม่รับ ขอพระองค์อย่าทำอันตรายแก่พลีกรรมของข้าพเจ้าเลย พระโพธิสัตว์ไม่ได้รับการปลดปล่อย ดุจพระจันทร์ พ้นจากปากราหูแล้ว ได้ใช้เวลาเพียงครู่เดียวก็เสด็จถึงพระนคร เพราะพระองค์มีกำลังมากดุจพญาช้างสาส ทางด้านเสนาของพระเจ้าสุตโสม แม้รู้ว่า พระราชาตนถูกจอมโจรบริษัทจับไป ก็มั่นใจว่า พระองค์จะต้องเสด็จกลับมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอน เพราะพระเจ้าสุตโสมทรงเป็นบัณฑิต เมื่อแสดงธรรมให้ฟัง จะสามารถกลับจิตกลับใจโจรบริษัทได้ จึงตั้งขบวนรอรับอยู่นอกพระนคร ครั้นเห็นพระโพธิสัตว์เสด็จกลับมา จึงเชิญเสด็จขึ้นคอช้างพระที่นั่ง แวดล้อมเข้าสู่พระนคร ชาวเมืองได้เห็นพระโพธิสัตว์กลับมาด้วยความปลอดภัย กับปลาปลื้มยินดี ชูธงยกผ้า ตีสีตีเป่า ประโคมดนตรีต้อนรับ ด้วยความปีติเบิกบาน ฝ่ายพระเจ้าสุตโสม ผู้มีความเคารพในธรรมมาก ยังไม่ทันได้เฝ้าพระราชมารดา พระราชบิดา ก็รับสั่งให้เรียกหาพราหมณ์เข้ามาแสดงธรรมทันที ส่วนว่าสัตตารหากถา ซึ่งเป็นธรรมะ ที่พราหมณ์จะนำมาแสดงถวายพระโพธิสัตว์ จะมีเนื้อหาสาระ ลึกซึ้งเพียงไรนั้น ก็ให้ลูกๆมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ จากเนื้อเรื่องที่หลวงพ่อนำมาเล่าในวันนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า บัณฑิตทั้งหลายท่านรักความสัตย์จริง ยิ่งกว่าชีวิตของตน อันที่จริงพระโพธิสัตว์ มีพละกำลังมาก แต่ไม่ทรงเข็นฆ่าโจรโปริสาทให้อาสัน เพราะเห็นว่าการฆ่า ไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหา เมื่อฆ่าโจรโปริสาท พระองค์ก็ต้องได้รับบาปที่เกิดจากการทำปาณาติบาต นิสัยการกินเนื้อมนุษย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกด้วย แม้ตายไปก็ต้องไปอบายทั้งสองฝ่าย ผลเสียจะบังเกิดขึ้นทั้งต่อผู้ฆ่า และผู้ถูกฆ่า ส่วนผลดีมีเพียงกษัตริย์ ทั่วชมพูทวีปไม่ต้องถูกฆ่า และชาวเมืองก็ไม่ต้องถูกโจรจับกินอีกต่อไปเท่านั้น การใช้ปัญญาในเวลาที่เหมาะสม จะสามารถ เปลี่ยนใจจอมโจรโปริสาท ให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ได้อย่างเด็ดขาด นี่ก็เป็นปัญญาญาณอันเฉียบแหลมของพระโพธิสัตว์ ผมมองเห็นการไกล มองผ่านกาลเวลา จะมองเห็นผลการกระทำข้ามภพข้ามชาติ จึงมีแต่ความเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้ที่กำลังถูกกิเลส บังคับให้สร้างกรรม ท่านยังใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหา และให้อภัยต่อผู้ไม่รู้ ฉะนั้น เราต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา รู้จักเอาธรรมะเข้าลูบ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดคือ ต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์